ครับสภาพอากาศก็ยังคงหนาวเย็นขึ้นเรื่อยๆนะครับส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับในการทดสอบฝีเท้ากับ FC โตเกียวแต่วันนี้นะครับยังคงได้รับโอกาสฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ต่อเนื่องครับ ความเคลื่อนไหวของการทดสอบฝีเท้าของวันเดอร์คิดเมืองไทยเจ้ายิมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญกองกลางดาวรุ่งของชลบุรี FC และกัปตันทีมเยาวชน 19 ปีทีมชาติไทยที่สโมสร FC โตเกียวทีมอันดับที่ 4 ในเจลีกดิวิชั่น 1 ในประเทศญี่ปุ่นดึงตัวมาทดสอบฝีเท้าและจากการฝึกซ้อมในวันที่ 3 ทางมัสซิโม ฟิคาเดนเต้กุนซือใหญ่ของ FC โตเกียวยังคงให้เจ้ายิมร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ตามเดิมโดยการแยกซ้อมก่อนที่จะให้โอกาสลงสนามเพื่อฝึกซ้อมแท็กติกต่างๆรวมกับผู้เล่นอย่างโทกุนากะ นาธานบันและซาซากิซึ่งในวันนี้วรชิตสามารถทำประตูได้จากการเล่นแบ่งทีมโดยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาทีท่ามกลางสภาพอากาศที่เหลือเพียง 10 องศาในเวลา 13:30 น.ตามเวลาประเทศญี่ปุ่นโดยวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญกองกลางดาวรุ่งทีมชาติไทยเปิดเผยว่าในวันที่ 3 ของการฝึกซ้อมทุกคนภายในทีมพยายามช่วยในเรื่องของการสื่อสารให้เข้าใจถึงแท็กติกที่โค้ชใช้ในการฝึกซ้อมด้วยวิธีต่างๆทำให้ตนเข้าใจและสามารถทำตามได้ดีขึ้น
ก็เพื่อนๆหรือพี่ๆในทีมก็พยายามจะสื่อสารครับถึงแม้จะแบบคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแต่เขาก็จะหาวิธีแบบบอกนะครับว่าต้องทำยังไงเงี้ยครับ ก็พอเข้าใจนะครับว่าต้องทำยังไงครับแล้วก็จะแบบปรับตัวให้กับเขาให้เร็วที่สุดนะครับ
ส่วนผู้เล่นชุดใหญ่ที่มาร่วมฝึกซ้อมกับทีมในวันนี้มีความมุ่งมั่นและจริงจังมากกว่าในทุกวันที่ผ่านมาทำให้คุณภาพของการฝึกซ้อมของทีมยกมาตรฐานมากขึ้นไปด้วย
ก็ชุดเต็มของเขาก็แบบ มุ่งมั่นนะครับแล้วก็แบบเต็มที่มากกว่า แบบนิดหน่อยเต็มที่มากกว่าชุดที่ลงเมื่อวานเนี่ยครับแบบ เหมือนชุดตัวจริงผมว่าน่าจะเป็นชุดตัวจริงเขาวันเนี้ยครับดูดีกว่าเมื่อวานครับแบบทุกๆอย่างก็แบบดีขึ้นมาครับจากของเมื่อวานนะครับ
ขณะที่จังหวะในการทำประตูจากการขึ้นเกมถือเป็นจังหวะที่เพื่อนร่วมทีมส่งมาให้จังหวะตอนนั้นต้องยิงอย่างเดียวเพราะอยู่หน้าประตูและก็เป็นประตู
จังหวะนะครับเขาจ่ายมาก็ต้องยิงนะครับเพราะมันอยู่หน้าประตูแล้ว
ขณะที่ในเวลา 18:10 น.ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่นซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 2 ชั่วโมงโดยเจ้ายิมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญได้ลงทำการฝึกซ้อมกับทีมเยาวชน 18 ปีของ FC โตเกียวพร้อมกับลงสนามทำการอุ่นเครื่องกับทีมมัธยมปลายโชเฮไฮสคูลของจังหวัดไซตามะด้วยการสวมเสื้อหมายเลข 50 และลงสนามเป็น 11 คนแรกโดยได้รับโอกาสในการเล่น 30 นาทีก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกโดยวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเปิดเผยว่า การลงเล่นกับทีมเยาวชน 18 ปีของ FC โตเกียวในเกมอุ่นเครื่อง ถือว่าเล่นได้ง่ายกว่า ด้วยระบบการเล่นที่ยังไม่มีการเพรสซิ่งและดุดันเท่าชุดใหญ่ ส่วนในการสื่อสารก็มีการใช้ภาษาอังกฤษและเรียกชื่อบ้างในบางจังหวะ เพื่อให้รู้ว่าจะส่งบอลหรือจะเล่นอย่างไร
ก็ดีครับก็เล่นง่ายกว่าชุดใหญ่ของเขาครับเพราะชุดเล็กเขายังไม่เพสยังไม่ดุดันเท่าชุดใหญ่ครับ ก็รู้สึกเล่นง่ายกว่า ชุดใหญ่ที่ซ้อมเมื่อช่วงบ่ายไปครับ ก็อังกฤษบ้างครับบางคนมันก็พูดได้บางคนมันไม่ได้มันก็เรียกชื่อเรียกอย่างเดียวแหละครับ ช่วยได้เยอะครับเพราะเขาก็แบบ บางทีเราไม่รู้ว่าหลังเข้าเงี้ยเขาก็คอยบอกบางที เกมรับก็ต้องแบบให้บังด้านซ้ายเขาก็บอก left left อย่างเงี้ยครับ ก็ ดีครับ
ขณะที่สภาพอากาศในช่วงเย็นที่ประเทศญี่ปุ่น ถือว่ามีปัญหาอย่างมากในการเล่น เพราะทำให้ร่างกายแข็งและเล่นไม่ออก บวกกับการวอร์มยังไม่ถึง แต่ในฟอร์มการเล่นก็ยังเสียบอลง่ายไป ทำให้ต้องปรับในบางจุดนี้ ขณะที่ส่วนอื่นก็พอใจบ้างในฟอร์มการเล่น
สภาพอากาศวันนี้ถือว่าหนาวมากเป็นไงบ้าง
โอ้ ไม่ดีเลยครับ <laughs> มันหนาวแล้วแบบแข็งไปหมดครับต้องวิ่งเยอะๆด้วยครับแล้ว วอร์มไม่ถึงเลยครับงั้นเดี๋ยวเจ็บ ก็
ของเราเอง
ยังเสียบอลอยู่ครับก็ยังต้องปรับอยู่บางจุดนั่นแหละครับ ส่วนอื่นก็โอเคมีพอใจบ้างครับ
นอกจากนี้ทางเว็บไซต์ของ FC โตเกียวยังได้เผยว่าเวลานี้ 2 ดาวรุ่งของทีมที่กำลังทดสอบฝีเท้าอย่างโชยะ นากาจิมะและวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญที่ทดสอบฝีเท้าอยู่กับทีม FC โตเกียวถึงทั้งสองคนต่างก็เป็นความหวังของทีมชาติในชุดปีโอลิมปิก โดยทั้งคู่น่าจะมีโอกาสได้พบกันอีกครั้งในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์เพื่อลุ้นไปโอลิมปิกเกมที่กรุงริโอดิจาเนโรประเทศบราซิล สำหรับโปรแกรมในวันที่ 18 ธันวาคมของเจ้ายิมยังคงร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของ FC โตเกียวและทีมเยาวชน 18 ปีเหมือนเดิม นอกจากนั้นหลังจากการฝึกซ้อมจะมีสื่อยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นเดินทางมาสัมภาษณ์วรชิตเกี่ยวกับการเดินทางมาทดสอบฝีเท้าที่ FC โตเกียว เกียงไกรเกศศิลป์ถ่ายภาพ นิธิอธิโสตรายงาน